สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกม่วงเมืองแสนนะคะ วันนี้ในฐานะนิสิตปริญญาเอกขอนำท่านผู้ชมพบกับการบรรยายในหัวข้อเรื่องศาสตร์ว่าด้วยการทำวิจัยอย่างมืออาชีพ จากท่านรองศาสตราจารย์ดรโยธิน แสวงดี เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยค่ะ
วิจัยนะครับความคิดของโทมัสคุนก็บอกว่า นะครับความรู้ที่เปิดเผยแล้ว ต่อให้มีใครอะไรยืนยันก็อย่าได้เชื่อจนกว่าเราจะพิสูจน์เอง นี่นะนี่คืองานเขียนของโทมัสคุน ที่เขียนไว้ใน The Structure of Scientific Revolution ต่อมาโทมัสคุนคนเดิมก็เขียนว่า ในโลกนี้มี tacit knowledge เยอะนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าหนักๆแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพาท่านเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของการวิจัยก่อนนะครับ โคลงสี่สุภาพ แล้ว1ใน30โคลงสี่สุภาพ เขียนข้อความว่า ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง ที่เหลืออีก29โคลงสี่สุภาพก็จะสื่อความหมายคล้ายๆกันแค่นี้ แต่คนละสำนวนนะแต่ความหมาย หมายความว่า ข้อมูลในเชิงคุณภาพ ที่มีลักษณะเป็นเรื่องเล่า ที่ออกจากปากคน ก็เรียกว่าเรื่องเล่า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า narrative ก็คือเรื่องเล่า หรือข้อมูลในเชิงคุณภาพที่เป็นเอกสารที่เป็นภาพถ่าย ที่เป็นวัตถุที่เป็นอะไรก็ตามนึกออกไหมครับ จะต้องเก็บข้อมูลหลายวิธี คือ method ไง ยกตัวอย่างเช่นในการวิจัยในเชิงคุณภาพที่เราเก็บข้อมูลจากคน นะครับคือหน่วยในการวิเคราะห์เป็นคนคือตัวคนเนี่ยนะครับ เราต้องเก็บข้อมูลวิธีที่หนึ่งก็คือการสังเกต วิธีที่สองคือการจัดการสนทนากลุ่มแบบเจาะจงที่ภาษาอังกฤษว่า focus group discussion วิธีที่สาม ก็คือวิธีการจัดสนทนากลุ่มย่อยที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า small group discussion จะเห็นว่ากลุ่มใหญ่คือ focus group กลุ่มย่อยคือ small group discussion เพราะเขาต้องการจะประกอบด้วย แต่หลักจริงๆเนี่ยนะครับก็คือพระไตรปิฎก โอเคไหมรายละเอียดจากหนังสือรายละเอียดจากงานวิจัยก็สามารถเอามาสนับสนุนได้ ทีนี้โดยเฉพาะงานวิจัยฟังนะ งานวิจัยเวลาผมบรรยายให้กับใครหรือผมอยู่กับลูกศิษย์ผมจะพูดว่า งานวิจัยที่จะเอามาอ้างอิงจะต้องเป็นงานวิจัย ที่เป็นบทความวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร กันนะในทางกลับกันคุณก็สามารถอ่านได้ว่าเมื่อพิจารณาประสบการณ์การทำงานณบริษัทนี้ ผลการวิจัยพบชัดเจนว่า หากประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มขึ้น1เดือน เงินเดือนปัจจุบันจะเพิ่มขึ้นประมาณ143 US ดอลลาร์ อย่างนี้เป็นต้นเที่ยวที่ไหนยังไงเนี่ยเป็นตัวบอกกำลังซื้อ อย่างไรก็ตามนะครับกำลังซื้อจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกิจกรรมท่องเที่ยวได้แก่ร้านอาหารโรงแรมที่พักที่ท่านไปอยู่นะครับกิจกรรมท่องเที่ยวนี่นะครับคนจะมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วมเป็นผลมาจากเศรษฐกิจและสังคมและนโยบายของรัฐบาล ผมกำลังจะพูดว่า <coughs> กรอบแนวความคิดในการวิจัยเชิงปริมาณ นะ ถ้าท่านวาดแบบผมแบบนี้ถ้าท่านวาดแบบผมแบบนี้นะนี่ก็เป็นกรอบแนวความคิดนะ งานของท่านจะต้องเป็น urban นะเมืองกึ่งเมืองแล้วก็ชนบทคือ rural โอเคไหม นะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะถ้าเราพูดถึงการเข้าถึงบริการอะไรสักอย่างเมืองปูดขนาดนี้กึ่งเมืองแบบนี้ชนบทแป๊บเดียวเนี่ย ก็ร้อยละเหมือนกันนะเป็น percentage เป็นร้อยละเหมือนกันอ่ะ แล้วแสดงด้วย F test เนี่ย F test คือ one way ANOVA F test เท่านี้เท่านี้ N เท่านี้เท่านี้อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะพูดผิด x bar x bar คือค่าเฉลี่ยนะ ผลการวิจัยนี้พบว่าเมื่อเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของรายได้พบชัดเจนว่าในเขตเมืองมากกว่าเขตกึ่งเมืองและมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับเขตและมากกว่าเขตชนบทที่นี้เท่าแต่นั้นเท่า ดังนั้นสะท้อนว่าการพัฒนาในสังคมไทยมีความลำเอียงและมีความไม่เสมอภาคเอียงไปที่ประชากรเมืองเป็นต้น ผมก็ให้จบด็อกเตอร์ได้นะ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์และก็ตีความหมายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถิติเข้าใจตรงนี้ไหมฮะ ที่พูดแบบนี้อย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะ อย่าไปโทษอาจารย์เขาก็ไม่ได้ แต่ถ้านักวิจัยมีเหตุมีผลที่จะพูดกับเขาว่าอาจารย์เรื่องที่ผมทำในเรื่องใหม่เรื่องว้าวเลยนะยังไม่มีใครสำรวจยังไม่มีใครพิสูจน์ตรวจสอบเลยนะ ผมขอแสดงด้วย descriptive statistics ผมขอแสดงด้วย mean mode median ผมขอต้องการที่จะชี้ให้เห็นนะครับความหลากหลายความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมความไม่ยุติธรรมความเป็นต่างๆนานาด้วยสถิติพวกนี้เนี่ยความต่างของค่าเฉลี่ยความแตกต่างของค่ามัธยฐานความแตกต่างของฐานนิยมความแตกต่างของ mean mode median เนี่ยนะอาจารย์มันเป็นตัวบอกได้การแตกต่างของแรงต่างบอกได้บอกความเหลื่อมล้ำบอกความเสมอภาคบอกการเลือกปฏิบัติได้อาจารย์ ถ้าอาจารย์เขาไม่ช่วยบอกพระอาจารย์ พระอาจารย์นั่นแหละ นี่พระอาจารย์นั่นแหละ ถามว่าแล้วอาตมาจะไปช่วยแล้วก็วางอะไรมาติกาบังสกุลเลย เขาเรียกมาติกาบังสกุลไหมว่าอาจารย์นั่นนะครับ นะก็สรุปว่าท่านดร.โกนิตท่านก็มานั่งแล้วนะ โอเคเนาะผมกำลังจะบอกว่าผมเป็นครูนะครับผมเป็นครูวิจัยนะครับยินดีจะได้มาพบผมไม่ยินดีมาช่วยไม่ว่าที่ไหนนะครับถ้าเขาให้ดีผมก็สลับไปสลับมา วันนี้นะจะได้มากจะได้น้อยผมไม่รู้ท่านเป็นคนตัดสินนะครับแต่ผมก็ทำให้ดีที่สุดตามหัวข้อว่าเป็นนักวิจัยแบบมืออาชีพ โอเคนะครับ